อัปเดทหน้างานจ้ะพี่น้อง ของพร้อม อิฐมวลเบาเพิ่นกำลังมาส่งจ้ะ ของพร้อม แต่คนยังไม่พร้อมจ้ะพี่น้อง มันอากาศร้อนมาก เพราะว่าสร้างหลังคาเฮ็ดบ่ทันไหมจ้ะพี่น้อง ดูสิ ดูสิเนี่ย เหล็กก็พร้อมแล้ว แต่ช่างหลังคายังไม่พร้อม รถส่งอิฐมวลเบาจ้ะ เฮ็ดงานกว่าสิได้เงินเพิ่นจ้ะพี่น้อง ต้องใช้ความอดทน ความอดทนอย่างสูง <laughs> ถึงจะได้ตังค์ หนักเอาเบาสู้จ้ะพี่น้อง ต้องเอาผ้ามุ้งค่อยๆ ก่อไปจ้ะพี่น้อง ถึงจะได้ตังค์เพิ่น อิฐมวลเบาให้เพิ่นยกขึ้นทั้งตึกเลยจ้ะพี่น้อง ค่อยบ่ได้ขนย้ายอีก เพราะว่าที่ว่างจ้ะนะ เพราะว่าหลังคายังไม่ได้มุง ฮะ ให้เพิ่นยกลงเลย เครนยกลงสำบายดีจ้ะพี่น้อง จะได้ไม่ต้องขนขึ้นอีก เบาแฮงไปอีกจ้ะ หลังบ่ใหญ่ปานใดดอกจ้ะพี่น้อง อิฐสี่พาเลท มวลเบาสี่พาเลท เบิ่งดูจ้ะ ช่างใหญ่กำลังตีหลาย มันร้อน แดดฮ้อนหลายจ้ะพี่น้อง มันจะสู้ไหวไหม <laughs> นี่คือเครนยกลงมาจ้ะพี่น้อง เครนเกาะแล้วก็ยกลง เพิ่นเอาเชือกเกาะ เตรียมจะยกลงจ้ะพี่น้อง อืด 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 เออ เอามาไว้ช่องกลางก็ดีแล้ว อิฐมวลเบาจ้ะพี่น้อง <coughs> สี่พาเลท เตรียมจวดพรุ่งนี้จ้ะพี่น้อง พรุ่งนี้ลุย อันนี้พาเลทที่สองจ้ะ อัปเดตหน้างานก่อฉาบที่ยังไม่มุงหลังคา นายช่างใหญ่ก็ตีลายไป ของพร้อมเบิดจ้ะพี่น้อง คนบ่พร้อมไหม ฮ้อนโพด มุงหลังคาก่อ เอาผ้าเขียวเนี่ยจ้ะพี่น้อง ผ้าเขียวนี่ ขึงแล้วก็มุงก่อไปเรื่อยๆ มื้ออื่นละจ้ะลุยแท้ พรุ่งนี้ก็พร้อมลุยได้ เพราะว่าไฟเพิ่นยังบ่ทันต่อจ้ะ ไฟยังไม่มี สบาย เราจะบ่ได้ยก สบายเลย สองพาเลทแล้วจ้ะ เหลืออีกหนึ่งพาเลท พาเลทนี่เอาไว้ทางนั้นพอดี เอาไว้มุมนั้นพอดี จะพาเลทที่สาม ลงมุมนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้ะ ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือน แยกข้าวหลาม Official ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจด้วยจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ